สวัสดีครับ เจอกับช่อง Hero อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋วฟรีนะครับ ที่ที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับ เห็นสามวันไหมครับ ก็กดเข้าไปเลยนะ เออ เราจะมาสุ่มตั๋วฟรีนะ นี่เหตุผลที่ผมได้ก็เอามาจากกิจกรรมนี่แหละ เออ ตารางอันดับเนาะก็ดูนี่ นี่นะ คน คนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้ตั๋วอย่างละห้าอย่างละห้าเนาะ ผมก็ได้ที่หนึ่งเห็นไหม สี่หมื่นผมได้ที่หนึ่งนะ เออ เห็นแล้วก็นี่ไง แล้วก็กดนะ เขาเออลืมนี่ มาดูแจกตั๋วสุ่มปืนห้า แล้วก็ตั๋วไดมอนด์ห้า แล้วก็ตั๋วสุ่มเพชรห้า เออ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับที่สามก็ได้ที่ได้สาม แล้วก็ที่ห้าสิบอะไรก็ได้อย่างหนึ่งละหนึ่ง ผมได้ที่หนึ่ง สี่หมื่น ไม่ธรรมดา ไม่เสียเวลาก็มาสุ่มเลยนะท่านผู้ชม ไหนมาดูหน่อย อันดับแรกก็มาสุ่ม Diamond Royale เลยนะ ไม่เสียเวลาแล้ว อย่างทีละห้านะ ก็จัดไปเลย สุ่มหนึ่งจัด โอ้ได้อะไรครับท่านผู้ชม โอ้ อื้อหือ เค็ม เอาอีกครับ เอาแบบรอบที่สองครับ มันก็เค็มครับ ต่อไปรอบที่สาม เค็มครับ เค็มไม่เคยเปลี่ยนครับ โอ้ กด เค็ม โอ้โห มีของแถมด้วย เออ ตรงสิบอันก็กดไปเลย นี่กดไปหนึ่งใบ ได้หน้าปก เค็มเหมือนกันนะ แต่ว่าก็พอได้แหละ ต่อไปก็ โฟพอนรอยัล เออ อาจจะอ่านผิด แต่ผมเรียกว่าตู้ปืนแล้วกัน ไม่รู้อะไร ก็นี่กดห้าครั้งก็กดข้ามไปแล้วกัน <gasps> เช้า โอ้ยอีกแล้ว โอ้ย เค็ม โอ้ เค็มมากเลย กดแล้วกดอีก อูซี่ ได้เช่า โอ้ เค็ม มาดูอันนี้ อันสุดท้าย โอ้ เค็ม เค็มปีส ต่อไปก็เห็นแปลงร่างก็อะไรไม่รู้ ก็สุ่มไปเลย อ่ะ กด เกลือความหน้าบ้านแบบเต็มที่เป็นหนึ่งตัน โอ้โห สุดยอดไปเลย ก็นี่คือผลที่ผมได้นะ ก็เกลือทั้งนั้นเลยนะ เกลือทั้งนั้นเลย โอ้ แย่จริงๆเลย ทำร้ายจิตใจผมมากเลย ของหมดก็ประมาณนี้แล้ว แล้วก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม ก็มาสุ่มเกลือให้ดูนะ ของฟรีที่แจกอยู่ก็สุ่มเกลือนะ งั้นก็ขอจากคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค บายบาย